วัสดีค่ะทุกท่านนะคะ ก็ขวัญสิริสิริมังคลานะคะ Data Scientist จาก GBI นะคะ อันนี้ได้ยินเสียงชัดเจนไหมคะ ขออนุญาตแชร์สไลด์
ได้ยินค่ะ
โอเคค่ะ โอเคค่ะสไลด์จะแปะอยู่ในแชทนะคะ มีในแชทแล้วก็จะมีลิงก์ของตัวไฟล์ข้อมูลที่ใช้ในวันนี้นะคะ ถ้าเข้าไปที่ลิงก์มันจะมีโฟลเดอร์ที่เขียนว่า Data ตัวนี้ค่ะ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไป ก็คือจะมีชุดข้อมูลที่เราใช้หลักๆประมาณนี้ก่อนนะคะ บางไฟล์มันจะมีหลายชีตมองว่าเหมือนข้อมูลไม่เยอะแต่จริงๆ มันก็จะมีชีตอยู่ข้างในนะคะ โอเคค่ะ อ่ะ กลับมาที่ตัวสไลด์ก่อนคือบ่ายวันนี้เราจะเห็นภาพมากขึ้นในส่วนแรกที่เราดีไซน์บางคนอาจจะยังงงๆว่าเราจะดีไซน์อะไรยังไงมันจะทำได้ไม่ได้นะคะ อยากให้ฟังคอนเซ็ปต์เพิ่มก่อนเราน่าจะเริ่มทำจริงในวันพรุ่งนี้ แต่วันนี้เราจะเห็นภาพมากขึ้นว่าตัว Power BI ทำอะไรได้บ้างนะคะโดยในส่วนแรกเนี่ยคือขวัญอยากให้โฟกัสก่อนว่าตอนนี้เรากำลังมองเรื่องแดชบอร์ดซึ่งสิ่งที่เราทำมาคือแบบเราอาจจะเกิดจากคำถามหรืออาจจะเกิดจาก KPI หรือเป้าของผู้บริหารเนาะที่เราตั้งขึ้นมาว่าเราอยากจะแสดงอะไรตอบคำถามอะไร แล้วเราเอาตัวนั้นนะคะมาสร้างตัว visual ขึ้นมาก็คือเป็นพวกกราฟพวกอะไรเหล่านี้แหละค่ะแล้วมันอธิบายเป็นเรื่องราวเป็น story ได้ อย่างเช่นอันนี้มันก็จะเป็นแดชบอร์ดของอะไรคะผู้ป่วยโควิด ซึ่งมองเผินๆเหมือนแบบเอาอะไรคะตัวเลขมาแปะๆกัน แต่มันก็คือข้อมูลสถิติที่ถูกนำมาแสดงถูกไหมคะ มันก็จะร้อยเรื่องราวว่าให้เราเห็นว่าเทรนด์ของจำนวนผู้ป่วยคืออะไร ซึ่งมันอาจจะมีข้อมูลของจำนวนผู้ป่วยที่เราเก็บในแต่ละรายว่าผู้ป่วยเนี่ยมีใครบ้าง คนที่1 2 3อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วผู้ป่วยคนนั้นเป็นผู้ป่วยในประเทศหรือมาจากต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขามีการตรวจยืนยันแล้วหรือยัง หรือว่าเขาอยู่ในผล ATK หรือมันอาจจะเป็นข้อมูลการรักษา มันก็อาจจะไปอยู่ตรงนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเหมือนมาจากข้อมูลอีกตารางหนึ่งที่เป็นเรื่องของการรักษาเนาะ มันก็จะเป็นการรายงานว่าการรักษาณปัจจุบันนะคะกระจายอยู่ในการรักษาโรงพยาบาลหรือโรงพยาบาลสนามเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ เพื่อผู้บริหารเขาก็จะเห็นว่าระบบสาธารณสุขของเราตอนนี้จะวิกฤตหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นตัวประกอบการตัดสินใจอะไรพวกนี้ค่ะ คือข้อมูลไม่จำเป็นว่าต้องมีตารางเดียว เราเอาข้อมูลหลายตารางมาก็ได้ แต่มันก็จะต้องมีความสัมพันธ์ระหว่างข้อมูลกันนะคะ โอเค อันนี้ลองเข้าไปดูได้นะคะ ลองแปะลิงก์ลองไปดู dashboard ของที่อื่นที่ลองทำ อันนี้ก็จะเป็น co-link เนาะ ก็จะแสดง ยอดผู้เสียชีวิตเนาะ ที่เราเห็นหน้าเมื่อกี้มันอาจจะเป็นเรื่องของตัวเลขกับกราฟที่เป็นกราฟเส้นแฝงอยู่ข้างใน แต่จริงๆเราทำเป็น map ได้นะคะทำเป็น bar chart histogram ได้เนาะ มันก็จะมี concept อื่นๆค่ะ เพราะว่า dashboard ณ ปัจจุบันเราได้รับความนิยมเราอาจจะมีการ วิเคราะห์เพิ่มเข้าไป อาจจะมีวิเคราะห์ค่าที่อาจจะเป็นทางสถิติ หรือมีการวิเคราะห์อะไรเพิ่มเติมที่ แสดงถึง direction อันเนี้ยมันก็จะมี direction เพิ่มขึ้นหรือลดลงจริงๆขึ้นอยู่กับว่าเราอยากจะแสดงอะไรนะคะ จริงๆก็ ลองดีไซน์มาก่อนแล้วเราดูวิธีที่จะทำมันนะคะ ขวัญไม่ได้มองว่าบางอย่างทำไม่ได้ซะทีเดียวนะคะ มันมีวิธีที่จะทำแล้วบางครั้งวิธีที่จะทำไม่ได้มีวิธีเดียวด้วยนะคะ ทีเนี้ยในส่วนของ dashboard ค่ะ สิ่งที่ เราอยากให้โฟกัส ก็คือจริงๆอ่ะ dashboard อันนึงอ่ะมันอาจจะตอบในหลายๆส่วนก็ได้ เช่น dashboard อันเนี้ยคนที่อยากจะดูอาจจะเป็นผู้บริหารก็ได้ หรือเราอาจจะเอาให้ฝ่ายการเงินไปดูก็ได้ หรือ เป็น marketing ก็ได้ คือมันมีตัวฟิลเตอร์มีตัว กรอง ตัวกรองพวกนี้ค่ะ เราสามารถจำกัดการมองเห็นได้ ซึ่งเวลามันเป็นตัวพวกนี้ค่ะ เป็นลิงก์พอคลิกเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นตัว Public Dashboard อะค่ะ พวกนี้เราจะไม่เห็นข้อมูลจริงของมันเลยนะคะ แม้ว่าข้อมูลข้างในอ่ะสมมุติว่าข้อมูลข้างในอ่ะมีเลขประจำตัวประชาชน แต่เมื่อมัน Public อยู่บนเว็บอย่างเงี้ยค่ะ เราไม่เห็นตารางตรงนั้นนะคะ เราไม่เห็นถึงขนาดนั้น เพราะฉะนั้น ไม่ต้องกลัวเรื่องความปลอดภัยของข้อมูลของเรา ขนาดนั้นนะคะ ก็คือ พวกเนี้ยแล้วเราจำกัดได้ค่ะ ก็คือในตัวโปรแกรมมันก็จะมี tool ที่เรียกว่าฟิลเตอร์ เพื่อกรองบางอย่าง เช่นบางอย่างเนี่ย ผู้บริหารเห็นได้เนาะแต่บางอย่างเนี่ยถ้าไปฝ่ายการเงินเขาจะเห็นไม่ได้ละ เรากรองส่วนนั้นออกก็ได้ ประโยชน์ของมันก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะ บางทีเราดีไซน์แค่อันเดียว แต่เราใส่ฟิลเตอร์และปรับลูกเล่น มันทำให้เราทำ report แบบ ตอบได้ทั้งสองงานในเวลาเดียวกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีของการใช้ตัว dashboard แล้วก็ตัว Power BI ก็เป็นหนึ่งใน tool ที่เราเลือกมาใช้ จริงๆมันก็จะมีตัวอื่นเนาะแต่ว่า ในวันนี้ขอพูดในส่วนของ Power BI ก่อนนะคะ ทีนี้ค่ะในส่วนนี้ หลบไปทางไหนอ่ะโอเคในส่วนนี้ค่ะสิ่งที่ อยากให้ระวังก็คือเรื่องของ Data Dictionary เพราะว่าเหมือนข้อมูล 17 ชุดข้อมูล High Value อย่างเงี้ยค่ะ เรามันมาเป็นชื่อ field ตรงนี้ค่ะมันมาแบบนี้ซึ่ง บางคนที่ไม่ได้คลุกคลีกับ Database บางคนไม่ค่อยได้ใช้ข้อมูลอาจจะไม่ค่อยเห็นภาพว่าเอ๊ะมันคืออะไรหรือบางคนใช้คำว่าเดาว่าเป็นอันนั้นเดาว่าเป็นอันนี้แต่จริงๆสิ่งที่ควรจะอ้างอิงได้ดีที่สุดก็คือ Data Dictionary ของเราเนาะแล้วอธิบายว่าแต่ละ field นี้คืออะไรซึ่งอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างหนึ่งของบัตรดินดีซึ่งจริงๆมันมีเยอะกว่านี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวขอลอง โอเคทำไมกดสไลด์ไม่ไป โอเค โอเค อ่ะเดี๋ยวขอลองเปิดอันนี้ให้ดูค่ะเดี๋ยวนะคะปึ๊บ โอเค อันนี้ค่ะ เดี๋ยวขอเปิดลองให้ดูจริงๆข้อมูลที่เราเก็บอะค่ะใน scope งานงานหนึ่งอะค่ะมันอาจจะมีหลายชุดข้อมูลมากๆเราก็อาจจะเก็บมันมาไว้ใน รูปแบบ ของ Data Dictionary ของหลายๆอันซึ่งอันนี้ค่ะเวลามันอธิบายมันก็จะมีตารางที่หนึ่งเป็นตารางของ ข้อมูลเกี่ยวกับรหัสพื้นที่ รายการรหัสจังหวัดเขตแล้วก็ลำดับการเรียงอันนี้ก็จะเป็นชุดหนึ่งหนึ่งตาราง ทีนี้มันก็จะมีชุดที่สองก็จะเป็นเกี่ยวกับหน่วยรหัสหน่วยงานเพราะฉะนั้นมันก็จะมีข้อมูลเยอะแยะมากมายขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกข้อมูลอันไหนมาเชื่อมโยงกันซึ่งชื่อ field เนี่ยมันก็จะสื่อแล้วถ้าบางอันเราเห็นความสัมพันธ์กัน เราก็เอามาลิงก์กันได้เช่นอันนี้ค่ะมีกลุ่มชุดดินเนาะอยู่ใน soil group DTL ตัวนี้ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าเราไปดูในรายละเอียดของตัว อันนี้จะเป็นผู้ถือบัตรดินดีเนาะสมาชิกบัตรดินดีมันก็จะมีข้อมูลที่พูดถึงรหัสกลุ่มชุดดินซึ่งก็จะเป็นลิงก์กับ soil group DTL เมื่อกี้ค่ะ เพราะฉะนั้นข้อมูลของเราอาจจะเป็นข้อมูลหลายตารางแต่มันก็จะมีคอลัมน์ที่สัมพันธ์กันเพราะแต่ละอันตรงนี้มันก็คือคอลัมน์ของเราเนาะ โอเคนะคะ ในส่วนของ โอเค โอเคในส่วนของ Data Dictionary ไม่มีปัญหานะคะก็คือโอเคอันนี้ก็คือเป็นส่วนที่ประกอบของเราว่าเราจะเอาไปใช้ต่อยังไง ถัดมาจะเป็นเรื่องของชุดข้อมูลนะคะก็คือขึ้นอยู่กับว่าชุดข้อมูลเราเป็นอะไร อันนี้ก็คือพูดถึงเรื่อง นามสกุลไฟล์ของมันด้วยเนาะไฟล์แรกกับไฟล์ที่2ของขวัญเป็น Excel ค่ะ แต่3ไฟล์ที่ขวัญดึงมาเป็นกลุ่มชุดดินตรงนี้ค่ะ ที่เป็น3จังหวัดนี้เป็น CSV ก็จะเป็นตัวที่เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราจะนำเข้าข้อมูล เราก็ต้องเลือกวิธีการนำเข้าข้อมูลให้สอดคล้องกับชุดข้อมูล หลักๆในวันนี้ค่ะ <coughs> เราจะใช้ชุดข้อมูลแค่ประมาณ 5 ชุดนี้ แต่ว่าตัว Data ดินดีมันจะมีชีตย่อยข้างในมันนิดนึงนะคะ อ่ะ ก็ เดี๋ยวขวัญพูดสไลด์ก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปลองทำในตัว Power BI นะคะ อันนี้ ไม่ต้องห่วงว่า จะพูดรัวๆ แล้วก็ทำไม่ทันนะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆทำไปอีกที แต่ว่าขวัญขอรีวิวไว้ก่อนคร่าวๆ คือตัว Power BI อ่ะเวลาเราลงทะเบียนเสร็จแล้วติดตั้งโปรแกรมเสร็จแล้วอะค่ะ มันก็จะเข้ามาหน้าตามีเป็นประมาณแบบนี้ ซึ่งพื้นที่สีขาวตรงกลางเนี้ยเป็นส่วนที่เราเรียกว่า Report ส่วนหน้า Report ที่เราจะดีไซน์นะคะ เราสามารถเพิ่มหน้าตรงมุมข้างล่างได้ให้มีหลาย ๆ หน้าได้ เพราะฉะนั้น การสร้าง dashboard อันนึงอะค่ะไม่จำเป็นว่าต้องมีหน้าเดียว ถ้าเกิดว่าเนื้อหามันแน่นเราสามารถแตกออกเป็นหลาย ๆ หน้าได้นะคะ แล้วมันก็จะมีวิธีการนำเข้าข้อมูล ส่วนมาก tool ที่เราใช้อะค่ะ เกี่ยวกับข้อมูลก็จะอยู่ด้านบน โอเคนะคะ แล้วก็ด้านขวาก็จะเป็นเรื่องของการออกแบบตัวกราฟตัว visual ที่เราจะเลือกมานะคะ โอเคค่ะ ทีนี้มันก็จะมีอีกตัวหนึ่งซึ่งจริงๆ Power BI ทำได้ก็คือ Power BI Mobile อันนี้จะเป็นการดีไซน์เพื่อ ตอบสนองการใช้งานบนมือถือ โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นหน้าจอค่ะ จากตอนแรกนะกรอบมันจะตีค่อนข้างเหมือนกระดาษ A4 แบบอะไรนะแนวนอนกระดาษ A4 พลิกแนวนอนนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของ mobile เขาจะขยับให้หน้าจอเราคล้ายลักษณะมือถือแล้วก็มีความยาวลงได้ เราสามารถ scroll สไลด์ลงเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ ตรงนี้นะคะ ก็เป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งที่จริงๆก็ดึงไปใช้ได้ทำแอปหรือทำเป็นหน้าเพจให้กดในมือถือได้ง่ายๆ ก็จะเป็น ในส่วนที่เรียกว่า Mobile Layout นะคะ ซึ่งการใช้งานเนี่ยจะเข้าไปดูในส่วนของ View เนาะแล้วก็มาเลือก Mobile Layout มันก็จะขึ้นรูปหน้าจอมือถือค่ะ ให้เราออกแบบตกแต่งได้ อันนี้ให้คอนเซ็ปต์ไว้เผื่อใครอยากทำเป็นแนว mobile ได้เหมือนกันนะคะ ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นหน้า report ธรรมดาก็ได้นะคะ อ่ะ ตัวอย่างแรกที่จะให้ลองทำนะคะ มันจะเป็นตัว merge query นะคะ เดี๋ยวขอเล่าไปก่อน เดี๋ยวเราค่อยไปลองทำทีเดียว merge query ในที่นี้ค่ะกำลังมองข้อมูลที่มันเป็นตัวกลุ่มชุดดินของหลาย ๆ จังหวัดนะคะแล้วเราต้องการเอาข้อมูลมาต่อกัน จริง ๆ ก่อนที่เราจะทำแดชบอร์ดสิ่งหนึ่งที่สำคัญมาก ๆ นะคะ ก็คือการ clean ข้อมูล EDA ข้อมูลเตรียมข้อมูลเบื้องต้น อ่ะส่วนนั้นก็คือส่วนที่สำคัญเหมือนกันที่เราต้องทำก็คือ เช่นในเรื่องของ merge query เนี่ยขวัญกำลังมองว่าขวัญจะเอาข้อมูลของจังหวัดที่มีกลุ่มชุดดินนะคะแต่ละจังหวัดมารวมกัน เพราะฉะนั้นขวัญก็จะมีการนำเข้าไฟล์กลุ่มชุดดินของแต่ละจังหวัด แล้วค่อยเอาข้อมูลมาต่อกัน เห็นนะคะ อันนี้เห็นว่า มีหลายชุดข้อมูลที่แยกอย่างนี้ก็เลยจำเป็นต้องสอน เพราะว่าเดี๋ยวเราเอามารวมกันพอถ้าแยกกันเวลาวิเคราะห์ มันจะแสดงผล เดี๋ยวมันจะแยกกราฟกันนะคะ มันจะเป็นมิติซ้อนกันไป ค่ะ ในส่วนแรกเลยเอาวิธีการนำเข้าข้อมูลก่อนค่ะนำเข้าข้อมูลเราจะเริ่มจาก หน้าหลักค่ะ เราจะมีปุ่มที่เรียกว่า get data อยู่ข้างบนตรงนี้เนาะ พอเรากด get data ขึ้นมาปุ๊บ มันก็จะเด้งหน้าจอตรงนี้ว่าการ get data ของเราเนี่ย เราจะ get data ด้วยไฟล์ลักษณะไหนนะคะ ก็มีตั้งแต่ Excel เป็น text slash CSV เป็น XML JSON ตื้อๆจริงๆ มัน scroll ลงมาข้างล่างได้เยอะนะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะ เหมือนข้อมูลที่เป็น shapefile อ่ะถ้าแปลงเป็น Topo JSON อ่ะมันก็จะมาเข้าในส่วนนี้แล้วเราก็ต้องเลือกให้ถูกว่าเราส่วนไหนPDF เคยลองแล้วค่ะ บางไฟล์ก็รอดนะคะ สามารถเอามาวิเคราะห์ได้เหมือนกันนะ อันนี้ก็ต้องลองดูว่า ถ้าเราเอาเข้ามาแล้วมันโอเคก็สามารถเอาไปใช้ต่อได้ ก็จะมี Database อื่นๆนะคะ ที่เราเอาเข้ามาได้เนาะจริงๆมันมีตัวฟิลเตอร์ด้านซ้ายเนาะว่าจะเป็นไฟล์เป็น Database หรือ Azure อะไร ตรงนี้นะคะ เราเลือกการ source มันได้หรือถ้าเกิดว่าตาลายหาไม่เจอพิมพ์ search ในบล็อกตรงนี้เลยนะคะ ในที่นี้ขวัญจะนำเข้าไฟล์กลุ่มชุดดินที่เป็นไฟล์ CSV เพราะฉะนั้นขวัญก็จะเลือก text slash CSV ตรงนี้นะคะ แล้วก็กด connect อ่ะข้างล่างลงไป พอกด connect ปุ๊บ มันก็จะเด้งหน้าต่างให้เราเลือก ไฟล์ข้อมูลนะคะ ซึ่งขวัญก็เลยหาไฟล์ข้อมูลที่ขวัญเก็บไว้ว่าอยู่ตรงไหนเนาะก็แล้วแต่เครื่องของแต่ละคนนะคะ ก็ไปเลือกมาอันแรกขวัญขอตัวอย่างเป็นกลุ่มชุดดินของจังหวัดขอนแก่นก่อนนะคะ ก็กลุ่มชุดดินของจังหวัดขอนแก่นเนาะเราเลือกไฟล์ก็คือจริงๆมันอาจจะมีหลายข้อมูลเนาะเราคลิกเลือกแล้วก็กด Open นะคะ มันก็จะ Open ขึ้นมา อ่ะ พอ Open ขึ้นมามันจะมีหน้าต่างแบบนี้ค่ะ เป็นเหมือนตัวอย่างข้อมูลให้เราเห็น ซึ่งเราจะพอเห็นคร่าวๆว่าข้อมูลมีอะไรบ้างเป็นตัวอย่างอ่ะดูไม่มีสัญลักษณ์แบบ ตัวอักษรต่างด้าวประหลาดประหลาดอะไรอย่างนี้ก็โอเคนะคะ ถัดจากตรงนี้ค่ะ จริงๆเราเลือกได้2กลุ่ม คือปุ่มสีเหลืองคือโหลด ถ้าโหลดเนี่ยมันจะไปหน้าหลักเลยค่ะ คือเราจะสร้างกราฟเลยได้ แต่ส่วนมากเราควรกด transform data ก่อน เพราะว่าเราควรเข้าไปเช็คก่อนว่าข้อมูลเราเป็นยังไงลักษณะยังไงชัวร์แล้วหรือยังที่จะเอาไปใช้นะคะ ก็จะมีในเรื่องของ พอกด transform data เข้ามาค่ะ มันจะเป็นหน้าต่างที่เรียกว่า Power Query นะคะ Power Query ซึ่งตัวนี้ค่ะจะเป็นส่วนที่เราใช้ EDA จัดเตรียมข้อมูล clean ข้อมูลคร่าวๆได้ คล้ายๆเราทำใน Excel ได้เหมือนกันค่ะ มันก็จะมีตัวจัดการด้านบนตรงนี้นะคะ เดี๋ยวขวัญมีลงรายละเอียดอีกทีเนาะ หลายๆตัว เราอาจจะใช้ไม่หมด แต่ขวัญจะบอกโฟกัสได้ เช่น สมมุติว่าข้อมูลที่เราโหลดเข้ามาแล้วไอตัวหัวตารางเราตกไปข้างล่างอะค่ะ ตรงนี้มันจะกลายเป็นคอลัมน์1คอลัมน์2คอลัมน์3ค่ะ แล้วหัวตารางเราอยู่บรรทัดแรกอะค่ะ มันจะใช้คำสั่งที่เรียกว่า use first row as header ก็คือเอาบรรทัดแรกขึ้นมาเป็นหัวตารางแทนนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีเนี่ยหน้าต่างนี้ให้เราเลือกได้ เราไม่อยากใช้คอลัมน์ไหนเรา remove คอลัมน์นั้นออกได้ก็คลิกเลือกคอลัมน์แล้วกด remove นะคะ อะไรประมาณนี้ ในส่วนนี้เดี๋ยวเราขอเรื่องของการ merge query ก็คือการ รวมชุดข้อมูล หลายๆชุดข้อมูลให้เป็นชุดเดียวกัน ก็จะมี กดคลิกเลือกที่ตัว กลุ่มชุดดินตรงนี้นะคะ ตอนนี้เรามีแค่กลุ่มชุดดินเดียวถูกไหมคะ จริงๆเราจะรวมหลายๆไฟล์ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น step ถัดไปก็คืออะไรคะ เรา close and apply มันจะออกไปหน้าหลักนะคะ เรา close and apply ออกไปก่อน แล้ว พอมาหน้าหลักปุ๊บ เราจะมีกลุ่มชุดดินจังหวัดขอนแก่นเนี่ยมาอันเดียว ทีเนี้ยให้เราทำการ get data ต่อค่ะ เพราะเราอยากได้ข้อมูล อีกจังหวัดหนึ่งมารวมกันอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นการ get data แล้วก็มา text CSV อีกเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็กด connect ต่อไป แล้วก็ อันนี้ขวัญไปเลือกกลุ่มชุดดินแต่เป็นของจังหวัดเชียงราย อันแรกเป็นขอนแก่นนะคะ อันที่สองเป็นเชียงราย แล้วก็กด Open ขึ้นมา เนาะ อ่ะ ก็พอกดโอเค แล้วกด transform data นะคะ รู้สึกสไลด์น่าจะสลับหายไปอันนึงอ่ะ transform data ขึ้นมา มันก็จะมี 2 ชุดแล้วค่ะ ตรงนี้เราก็จะเห็นข้อมูลว่ามี 2 ชุด จังหวัดขอนแก่นอันนึง จังหวัดเชียงรายอันนึงนะคะ ซึ่งเป็นข้อมูล 2 ชุดนี้ที่เราต้องการรวมเนาะ แต่ละอันก็จะมีคุณสมบัติแตกต่างกันไปนะคะโอเค จริงๆเราดูที่มุมด้านล่างได้นะคะ ที่มุมด้านล่างเนี่ยเขาเขียนว่าของขอนแก่นมี 24 คอลัมน์ ของเชียงรายมี 23 คอลัมน์ จริงๆ คอลัมน์มันไม่เท่ากันเนาะแต่เวลาถ้ารวมแล้วอันไหนเป็นคอลัมน์ที่อีกอันไม่มีอะค่ะ ค่ามันก็จะเป็นค่าว่างเนาะ อ่ะโอเคนะคะ เมื่อเราได้2ชุดข้อมูลเนี้ยเราเอาเข้าข้อมูลมาแล้ว มันก็จะเป็น step ของการ append query ค่ะ ก็คือเอาข้อมูล 2 ชุดข้อมูลมาต่อกันนะคะ ในที่นี้ขวัญจะให้เลือกเป็น append query as new ก็คือสร้าง query ขึ้นมาใหม่ โดยที่เป็นการรวมของ 2 ชุดข้อมูลนี้ เอา 2 ชุดข้อมูลนี้มาต่อกันว่าง่ายๆ อ่ะ ขวัญก็จะกดตัว append query as new ตัวนี้นะคะ อ่ะก็จะมี ในที่นี้เราเลือกแค่ 2 table นะคะ ก็เลือก two table แล้วก็อันแรกก็จะเป็นของจังหวัดขอนแก่น แล้วก็อันที่ 2 เป็นของจังหวัดเชียงราย แล้วก็กดโอเค นะคะ อ่ะ พอโอเคปุ๊บ มันก็จะเด้งมา ตั้งชื่อใหม่ให้เราไว้ก่อนเลยว่า append 1นะคะ ซึ่งในที่นี้ค่ะ ถ้าเราจำได้อ่ะ อันนึงมี 24 คอลัมน์ อีกอันนึงมี 23 คอลัมน์ รวมแล้วก็ได้ 24 คอลัมน์ คือมันมี ตารางหนึ่งอะที่มีเกินมาคอลัมน์หนึ่งเพราะฉะนั้นที่เหลือสุดท้ายมันก็รวมกัน คือ 23 บวก 1 แบบนี้นะคะ อ่ะก็จะมีของ 2 อันนี้ ซึ่งเดี๋ยว จะแสดงให้ดูนะคะว่ามันแยกกันยังไง มันรวมกันยังไงเนาะ อ่ะ อันนี้นะคะ ก็คือถ้าเรามาเช็คในตัวของจังหวัดอะมันก็จะมีของขอนแก่นกับเชียงรายแยกกันนี้นะคะ อ่ะเนี่ยมันก็จะมีจังหวัดเพิ่มขึ้นมา ถ้าเราไปดูไฟล์ของขอนแก่นนะคอลัมน์จังหวัดมันก็จะมีแต่ขอนแก่น ดูของเชียงรายคอลัมน์จังหวัดตรงนี้เรากดลงมาก็จะมีแต่เชียงราย ตรงมุมขวาบนของแต่ละคอลัมน์เราสามารถกดเพื่อดูว่าในแต่ละคอลัมน์มีค่าอะไรได้บ้างนะคะ แล้วก็ ตัว ABC ที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยค่ะ เป็นตัวชนิดของข้อมูลเนาะ ชนิดของข้อมูล ABC ก็คือ text ถ้าเป็น 1 2 3 ก็จะเป็นตัวเลข ถ้าเป็นทศนิยมมันจะขึ้น 1.2 นะคะ เดี๋ยวอันนี้เราไปดูในรายละเอียดกันใน ตัว Power BI นะคะเดี๋ยวขวัญขอสลับไปตัว Power BI ก่อนนะคะ อ่ะ